ทำไมซื้อบ้านต้องมี inspector ถ้าเกิดไม่อยากจะมีไม่ต้องตรวจบ้านเลยจะโอเคไหมคำตอบคือ จำเป็นมาก แต่ถ้าจะไม่มีก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ เป็นสิทธิ์ของผู้ซื้อ คือในเท็กซัสเนี่ย อย่างตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็น Realtor เนี่ย ถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องแนะนำลูกค้าให้มีการ inspection บ้านนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะไม่ทำเนี่ย ลูกค้าต้องเซ็นรับทราบนะว่า เออฉันเลือกเองที่จะไม่มี inspector คือถ้าถามว่าทำไมต้องทำเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเรียกว่า out of pocket ก็คือจะไม่ได้รวมเป็นต้นทุนหนึ่งของบ้าน ไม่ได้รวมเป็นค่ามัดจำไม่ได้คืน มันจะอยู่ในหลักประมาณขึ้นอยู่กับขนาดของบ้านนะคะ แต่ถ้าบ้านส่วนใหญ่ที่เห็นทั่วไปจะอยู่ในหลัก300-400ปลายจนถึงอาจจะเกือบเกือบพันได้เลย แต่ถ้ายิ่งบ้านใหญ่ก็อาจจะยิ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น และก็อย่างที่บอกในซื้อบ้านในเท็กซัสจะมีช่วงที่เรียกว่า option period ซึ่งถ้าเกิดคุณ inspect แล้วคราวนี้เจออะไรที่ อย่างที่บอกมันควรจะซ่อม ควรจะต้องเปลี่ยนหรือว่าเออตรงนี้เดี๋ยวคือต่อให้ไม่ให้คนขายเปลี่ยนเราอยู่ไปเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนตรงนี้จะเป็นช่องที่เราสามารถเอามาต่อรองกับคนขายได้นะคะ พูดเรื่อง inspection report ว่าถ้าสมมติคุณจ้าง license inspector เข้าไปตรวจบ้านแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้จากเขาก็คือ inspection report ซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมาค่อนข้างหนาถ้าสำหรับบ้านที่โดยเฉพาะบ้าน resale นะคะ แต่แม้แต่บ้านใหม่ดิฉันก็ยังแนะนำให้มี license inspector เข้าไปอยู่ดี inspector ที่ทางโครงการเขาจัดมาเนี่ยเขาก็จะเป็น inspector ที่มาตรวจว่าโอเค คุณสร้างบ้านได้ถูกต้องตามกฎของเมืองตามเขาเรียกว่า building code อะไรทั้งนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเขาไม่ได้ represent เราซึ่งเป็นผู้บริโภค ให้จ้าง inspector ของตัวเองอีกทีดีกว่าก็อย่างน้อยก็เพื่อความอุ่นใจนะคะ มันเป็นค่าใช้จ่ายหลักร้อย ซึ่ง เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากจะจ่ายไปเถอะ เพราะว่า คือถ้าเกิดสมมุติมีอะไรใหญ่ ๆ ที่มันพังหรือว่า บางทีเสียแค่นี้ดีกว่าเราซื้อบ้านไปแล้วก็ไปปวดหัวทีหลังนะคะ คือถ้าท่านบางท่านที่ซื้อบ้านครั้งแรก อาจจะมีความตกใจ เพราะว่าบางทีมันจะมีเยอะมากรายละเอียดเยอะเหลือเกิน แล้วก็ไอ้นี่ก็เสียไอ้นั่นก็พัง มีตัวแดงตัวแดงคือมันจะมีเขาเรียก วิธีการรายงานของ inspector นะคะ ก็คือเขาก็จะต้องตามโค้ดของเขาคือตามสภาวิชาชีพของ inspector คือเขาจะต้องระบุว่าไอ้นี่ได้ไม่ได้ แล้วบางทีมันอาจจะมีตัวแดงเกิดขึ้น ก็ตรงไอ้ตรงตัวจุดแดงทั้งหลายพวกนั้นนะก็ควรจะโฟกัส แต่ว่าอยากให้พุ่งไปหลักๆเลยก็คือเป็นพวก big ticket item ทั้งหลาย ซึ่งก็คือ ตัวระบบแอร์นะคะ พื้นอ่ะพื้นเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดเลย แล้วก็หลังคา แล้วก็อาจจะมีพวกระบบน้ำอะไรทั้งหลาย คือถ้าตัวใหญ่ ๆ ที่แบบค่าใช้จ่ายที่เราจะ ถ้าสมมติมันมีการซ่อมเกิดขึ้นมันเป็นหลักพันหลักหมื่น พวกเนี้ย ถ้าเกิดมันมีปัญหาตรงเนี้ย ควรจะต้องคุยแน่นอน แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เพราะว่าตลาดเป็นอย่างไรด้วยในช่วงนั้น แล้วก็บ้านที่เราจะซื้อสมมุติเรามีกำลังต่อรองมากแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเรา under contract นะคะ ในเท็กซัสเนี่ยผู้ซื้อค่อนข้างจะมีอำนาจอยู่ มากกว่านิดนึง ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเห็น inspection report ก็อย่าเพิ่งตกใจส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ต่ออะไรได้เราก็ต่อ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตัวดิฉันเองก็จะแนะนำให้ลูกค้าต่อให้มากที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่ทุก item ในนั้น เพราะบางทีมันมาเป็นตั้งอย่างเงี้ย คือมันก็คือเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะว่าบ้านถ้ายิ่งไม่ใช่บ้านใหม่ด้วย มันมักจะต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วคือเขาจะมาอยู่แล้วมีกำแพงมีรอยอะไรเงี้ยเออเขาก็อาจจะใส่ลงไปก็ได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าเกิดยังไงมีข้อสงสัยประการใดในการซื้อบ้านนะคะ ก็หรือว่าขั้นตอนใด ๆ ก็ตาม โทรมาคุยกันได้ค่ะ ในเท็กซัสนะคะ Wariya เป็น Realtor ดูแลในเท็กซัสค่ะ แล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ